สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้เพื่อนๆได้ยินว่าคำพิพากษาศาล มันมันเลม L A M E มันเลมมันไม่มีอะไรไม่ใช่ศาลไม่ใช่ศาลตัดสินไม่มีอะไรนะเพราะคนชงคดีคนเสิร์ฟสำนวนไปอะมันไม่มีอะไร ท่านก็พิพากษาตามที่เขาชงไปถูกไหม เพราะว่าศาลมันคือเรื่องจับคำพูดได้คำหนึ่งจากอาจารย์มาเทพว่าศาลไม่มีอำนาจพิพากษาเกินกว่าคำสำนวนที่ส่งไปให้ ถ้า จำมาถูกต้องทุกคำนะเป็นคำที่ชัดเจนและเข้าใจได้ง่ายคือศาลไม่มีอำนาจที่จะ พิพากษาเกินกว่าสำนวนที่ถูกชงมาให้ป้อนมาให้เสิร์ฟให้ให้ท่านตีความฉะนั้นศาลไม่ผิดในเรื่องนี้ศาลตัดสินไปตามเนื้อผ้าตามสำนวนที่เขาส่งให้แต่ถ้าจะมีอะไรที่ผิดปกตินั่นก็คือพวกที่ชงสำนวนพวกที่สร้างสำนวนและเตรียมสำนวนและส่งขึ้นศาลนั่นแหละค่ะที่ผิดไปเอาผิดไปไล่เบี้ยซึ่งก็คือสิ่งที่กำลังทำอยู่ใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจน่าสนใจเลยก็คือว่าเพิ่งเพิ่งจะคิด คือได้ยินทุกวันทุกวันทุกวันจากเพื่อนด้วยที่ทำข่าว จาก ไซต์เว็บไซต์จากจากห้อง TikTok ของคุณแม่ก้าด้วยเขาจะพูดว่า <coughs> คำพิพากษาศาลกรณีลุงอัด หมิ่นประมาทอ่ะ ห้าสิบห้าสิบกว่าหน้านั้นใช่ไหมคะ เป็นห้าสิบกว่าหน้าที่สำคัญมากทุกหน้ามีความสำคัญมากก็เลยเริ่มฉุกคิดเพราะว่าคำพิพากษาล่าสุดทุกหน้ามีคนว่ามันมีแต่น้ำ <laughs> กับคำพิพากษาของลุงอัดที่คดีหมิ่นปรากฏว่าบอกว่าทุกหน้ามีนัยยะสำคัญมีความสำคัญมากอ้อนก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมสิ่งแน่ๆพื้นๆฐานเลยสิ่งที่น่าสนใจคือว่าลุงอัดเนี่ยเขาศาลยกฟ้องเขาและคำพิพากษาที่บันทึกในนั้นน่ะพูดถึงสิ่งต่างๆซึ่งชงเข้มสำนวนเข้มทุกอย่างเข้ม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 หมดเลยแล้วทุกอย่างอ่ะมันมันเอามันสามารถเอามา ถ้าการเปรียบเทียบกับคำพิพากษาของของคดีแตงโม คำพิพากษาของลุงอัดมีอะไรที่เอาไปใช้แก้กับตัวมันได้ด้วยเช่นกรณี บาดแผล คดีของลุงอัดคำพิพากษาคดีลุงอัดว่า ชัดเจนระบุชัดเจนว่าบาดแผลของน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแค่แค่สังสรรค์เสวนาฉะนั้น เพื่อนๆที่มีความหวังอยู่ในคดีแตงโมอยู่แล้วจงหวังต่อไปเรามาถูกทางคดีนี้ไม่ได้น้อยลงเลยแต่กลับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสรุปคร่าวๆในความคิดของอ้อนตามความเชื่อ รายการ ข่าวของอาจารย์ปานเทพคืนนี้แค่รับรองและส่งสัญญาณ ลั่นกลองรบบอกให้ฝั่งนู้นรู้ว่า เรารู้แล้วว่าคุณเป็นใคร แล้วคุณก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่คุณคิดและเราก็ไม่ได้กลัวคุณเลย และถ้าลุงอาจจะหยุดเพราะเกรงคุณ เราจะไปต่อเพราะเราไม่เกรงและก็ไม่แน่ว่าลุงอาจบอกแล้วก็ไม่แน่ว่าเมื่อเรามีหลักฐานพร้อมลุงอาจก็อาจจะกลับมาร่วมกับเราอีกก็ได้ถูกไหมเพื่อน โธ่ทีมนี้เขาจับมือกันมาจะอะไรหนาลุงอาจอาจจะไปพักร้อนก็ได้ลุงอาจจะทำเต็มที่เข็นพยานมาให้นัดกับ ดี เอส ไอ ทำการสืบสวนสอบสวนจนหมดแล้วลุงอาจก็หมดหน้าที่แล้วจริงๆให้แกพักไปเต้นอาปะเจปะเจนะอาหาอาหากร แล้วทีนี้ก็ ดี เอส ไอ กับอาจารย์ปานเทพก็สานต่อกันไปสิคะใช่ไหม แล้วเดี๋ยวลุงอาจเขาไปเต้นอาปะจือก็ไม่ต้องเอาปืนไปส่องยิงหัวเขาล่ะเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็นใครเขาไม่บอก อาจารย์ปานเทพก็มาค้นพบเอง และไม่รู้ว่าคุณจะปิดความบังความจริงไปถึงไหนยังไงมันก็ต้องมาเข้าหู คนที่เขาสรรหาความจริงจนได้แหละตำรวจที่ร้อนตัวไหมที่ออกมาพูด I don't know คนนั้นก็ปกป้องปกคนที่พี่พี่เกียรติศักดิ์กำลังพูดถึงคนที่ออกมาบอกว่าผมขอเอาเกียรติปกป้องตำรวจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้พี่สมพี่เกียรติศักดิ์จะหมายถึงคนนั้นหรือเปล่าครับ คนนั้นก็ออกมาตั้งแต่แรกปกป้องตำรวจปกป้องทีมนู้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ไม่รู้ไปเป็นญาติโกโหติกาอะไรไม่รู้มีอคติอะไรกับแตงโมหรือเปล่า <laughs> แต่แต่ไม่น่าจะใช่คนนั้นค่ะไม่น่าจะใช่คนนั้นอืม ผู้การแต้มใช่ไหมไม่ใช่ คนนั้น ปากมีแต่ปาก แล้วก็ออกมามันเหมือน กาลเทศะไม่รู้ตรงไหนไม่รู้เกี่ยวอะไรนะสิ่งที่เขากำลังพยายามทำพยายามเข้าใจเขาอยู่เหมือนกันดูเหมือนทางทางลุงลุงสนธิก็พยายามเข้าใจเขาอยู่เหมือนกันนะว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่คนนั้นหรอกพี่ มีใครใหญ่กว่าคนนั้นไหมพี่มีใครใหญ่กว่าคนนั้นอีกไหมอาจจะใหญ่กว่าคนนั้นสักเบอร์สองเบอร์ไหม แต่ก็ต้องเป็นคนที่กำลังจะหมดอำนาจอะนะ เพราะว่าอาจารย์ปานเทพก็บอกแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไม่น่าอาจารย์ปานเทพก็บอกแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไม่น่ากลัวเลย เป็นขาลงด้วยซ้ำไป แล้วครั้งนี้คงลงถาวรอะลงไม่สวยด้วยมาทำกับแตงโมลงไม่สวย เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปแต่ว่า ขอบคุณพระเจ้านะทีม Justice ทีมที่พยายามให้ความช่วยเหลือคดีแตงโมน่ะพวกเขาไม่ใช่นักเลง พวกเราเรียกว่าพวกเราไม่ใช่นักเลงพวกเราไม่ใช่กะเลวราชพวกเราไม่มีอะไรที่ต้องไปวิ่งปกปิดความผิดนู่นนี่นั่นเราเราทำหน้าที่อย่างเดียวลุยเดินหน้าหาหลักฐานพิสูจน์ความจริงและหลักฐานที่เกี่ยวกับต้องแตงโมก็ต้องเป็นหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานที่เกี่ยวกับพฤติกรรมคนบนเรือและความผิดปกติกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของ จี พี เอส ที่เข้ามาช่วยเปิดเผยความจริงในระดับลึกเพราะว่ามันมีการบิดเบือนคำพูดคนก็โกหกได้พยานบอกว่าอยู่ตรงไหนไหนก็ได้แต่ว่า จี พี เอส มันไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขไม่ได้ถ้าค้นไปถึงต้นตำรับ จี พี เอส ก็ต้องเจอว่าอะไรอยู่ที่ไหนรวมไปถึง เรื่องภาพถ่ายที่เขาพยายามพิสูจน์กันมาว่ามีการปลอมแปลงภาพไหมแต่งภาพไหมฉะนั้นแค่สิ่งเหล่านี้ก็มากมายเกินพอที่จะจัดการกับพวกนี้ได้แล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในคดีใหม่ที่กำลังจะถูกชงเข้าไปโดย ดี เอส ไอ แน่นอนเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้น ไอไออ่าคดีที่ถูกยกฟ้องไปเนี่ยแล้วดู อ้อนนะไม่ได้อ่านหรอกนะคำพิพากษาสี่สิบเก้าหน้าเนี่ย จริงๆตั้งใจว่าจะขอเพื่อนคนหนึ่งที่มีขอส่งให้หน่อยแต่มาเปลี่ยนใจทีหลังว่าไม่อ่านดีกว่า ฟังอาจารย์ประเทศอ่านแล้วแล้ววิเคราะห์ดีกว่าก็จะแม่นยำแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆคือตัดสินใจไม่อ่านพอดีอ้อนไม่แน่ใจในการใช้เอกสารอย่างนี้ค่ะกลัวว่าถ้าเอามาอ่านแล้วเอามาเล่าแล้วปรากฏว่าเขามีกฎว่าห้ามเอามาเปิดเผยเดี๋ยวจะกลายเป็นความผิดก็เลยคิดอีกทีเราไม่ค่อยแน่ใจเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เราไม่ไม่ไปหาอ่านดีกว่ากลัวว่าอ่านแล้วรู้อะไรมาก็อยากมาบอกเพื่อนๆใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวไปอ่านเสร็จแล้วก็มาเอ้ยมาเล่าให้ฟังเพื่อนเขาพิพากษากลัวว่าตัวเองจะบ้าบินขนาดมากางกระดาษอ่านให้ฟังเลยก็จะยิ่งไปใหญ่จะพากันเข้าสังเตใช่ไหมแต่จริงๆความสงสัยของอ้อนอ้อนไม่แน่ใจไงว่า ในเมื่อเป็นคดีที่พิพากษาแล้วสิ้นสุดลงแล้วคำพิพากษาศาลมันน่าจะเป็นอะไรที่เผยแพร่พับลิกสู่สาธารณะได้มั้งแต่ว่าความที่อะไรที่เราไม่มั่นใจแล้วก็อย่าทำดีกว่าหนูไม่มั่นใจว่าถูกต้อง อ๋อโอเคมีอะไรอีกนะ อืม เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะคะ โอเคตอนนี้คนในห้องกำลังทักทายสวัสดีกันโอ้ขอบคุณพระเจ้าตีหนึ่งครึ่งแล้วเก้าสิบสามคนแน่ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน แม่กานี่แหละข้อมูลแน่นพี่มาดาบอกใช่ใช่ เขาคงแกล้งแซวเราไปอย่างนั้นแหละหลักฐานเด็ดเปิดกี่โมงอ่า คิดว่าจะหลักฐานเด็ดนะคุณแม่กา ปูเสือรอได้เลยมิถุนายนสามสิบเอ็ด นะเวลายี่สิบห้านาฬิกาโอเค มิถุนายนสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้านาฬิกา ปูเสือรอได้เลย ลุงผมเจอสนามมวยประจำ ลุงอัดใช่ไหมคะอืมวันนั้นนะเขาไม่ใช่ไปคอนเสิร์ตลิซ่าใช่ไหมพี่เกียรติศักดิ์ มันอยู่มันเป็นที่สนามมวยใช่ไหมนั่นน่ะแล้วเขาเปิดเพลงใช่ไหม ที่แกไปเต้นอาปะเจอปะเจออยู่นั่นน่ะ <laughs> โอเค คือหนูเห็นลุงอัดเต้นหนูก็ repost และไม่ทันดูว่าต้นต้นต้นสายเขาเขาอธิบายผิดเนาะแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้สนใจตรงนั้นรู้แต่ว่าแกเต้นอารมณ์ดีก็แล้วไปอ๋อสนามมวยเดี๋ยวนี้มีเอ็กซ์ไซส์มีการเต้นด้วยนะ ลุงอัดชนะมวยอ่า I see น่ารักน่ารักอยากเห็นลุงอัด moment นั้นเยอะๆเอาเถอะโถลุงอัดตามคดีนี้มาตั้งสามปีอยู่ดีๆจะมาถอดใจเพราะคำว่ามีเจอคนใหญ่เกินเอื้อมมันเป็นไปไม่ได้หรอกโธ่ นะ <laughs> อมพระประธานมาพูดก็ไม่เชื่อไม่ใช่แน่นอน ผมหัวหน้าค่ายมวยจากนครศรีแต่กะพ่อหนูหัวหน้าค่ายมวยโคราชเด้อ หนูโตมากับค่ายมวยเลยเนี่ยพ่ออ้อนทำค่ายมวย อืมที่โคราชแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อเสียแล้วนะคะอันนั้นเป็นเรื่องวัยเด็กแล้ว โอ้หัวหน้าค่ายมวยอยู่นี่เอง จากนครศรีด้วย พ่ออ้อน พี่เกียรติศักดิ์พ่ออ้อนเป็นคนสุราษฎร์ และก็แต่งงานกับคุณแม่ซึ่งเป็นชาวโคราชและก็ก็ไปทำค่ายมวยที่โคราช แต่แกเป็นชาวสุราษฎร์ คงไม่ไกลจากค่ายมวยพี่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> พี่มาดาด้วยเหรอโอ้พวกเรานี่ลูกลูกหลานนักมวยลูกหลานค่ายมวยนะเนี่ย นานนานเห็นไหมสุดท้ายสุดท้ายพวกเราก็รู้จักกันหมดเลยทุกคนอืม คุณคุณเมก้าอยากขึ้นไหมอยากขึ้นให้ข้อมูลสักหน่อยไหมอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ไหมเนี่ยถ้าอยู่จะจะเชิญขึ้นเลยเนี่ยไม่เห็นแล้วนะ อ่ะไปแล้วไปแล้วแม่กากลับ